ตัวใหญ่บ่
เออ
ตัวสำควายเนาะ
อืม
เห็นบอกแม่ตีคืนนี่
อ่า งานได้แล้วปลาดุกเอ้าเอ้าเอาแม่เอาแม่เอาแม่
อะไรอะไรอะไร เพื่อเล่นไหวกันหรอ
เอาด่างซ่อนจุ้งซ่อนปลาซิวทุกคน
อ๋อแต่คือไปชูไว้แล้วอีนี่
ซ่อนปลาซิวทั้งนั้น
มันมีเห็นเออเออสั่ง
แล้วก็ปลาดุกปลาโคทุกคนปลาแห่เขาเจ้าตึกนี่ซ่อนเอาได้ปลาซิวน้อยเดียวนึงทุกคนถือว่าพออยู่พอกินอยู่มื้อนี้กะ ถือหน้าจ้ะ
ถือนาลูกเพอเคยได้ได้หรอ
โดนก้อนเชื่อแล้วล่ะพอดีสีชมจังหน่อย
แค่นั้นอีบอก
สืบ
โอ้จะเม็ดลายแต่ละผลฮอด ตัวยอดตื้อเลย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปอยู่สอนขอทักทายสบายดียามมันแรงๆเด้อพ่อพี่น้องยามแรงๆมื้อนี้สอนก็สิได้พาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าละมื้อนี้มาหาอยู่หากินอยู่หน้าของในพานปลาซิวอีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยปีนี้นะสอนมาตลอดสบายเลยพ่อพี่น้องมามื้อนี้ว่าสิมาหาซ่อนกุ้งซ่อนเนี่ยแล้วก็ทางเขาบวาดก็หาตึกป่าทุกคนเพราะว่าอุปกรณ์เฮามีสวิงแล้วก็มีแหเนี่ยทุกคนมามื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่ทางอันเมในพันปลาซิวแล้วก็มีอันปูลามแล้วก็ญาลามพร้อมหรือว่าอันสาวสีละทุกคนเลยแล้วก็บวาดพร้อมมามื้อนี้มาเด้อเรื่องว่างก็มาหาอยู่หากินเนาะก่อนจะสอนสิไปหาอยู่กินกับสอนต้องขอขอบคุณกับใจ เอฟ ซี เมื่อทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอนผู้เลือกที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจให้สอนเพลงแห้งให้คลิปใหม่ต่อๆไปในเด้อพี่น้องไปแต่ตามมาจะสอนปะบิได้ทุกคนเลยยังไม่ทันได้คาดอยู่ได้ซื้อแต่หึงๆผู้ไรทุกคนเลยทางนี้ผ่านปลาซิวเพิ่นลงเอาได้ทุกคนเลยเอาตัวใหญ่ๆเด้อ
ตัวใหญ่บ่
เออ
ตัวสำควายเนาะ
อืม
เห็นบอกคนมันมา
บานเหนะคะ ฮึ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  ฮึขี้ต้ม <laughs> คนลงแล้วทุกคนไอ้มาแล้วกระปู มาก่อนนี้ฝนตกมาแล้วนี่แดด
แห่นี่มีมานแห่นี่มีมานที่ดูได้
ติ ติเหไได้เจ้าของมีหมาน เจ้าเชียนซ่อนด่างก้อนเลยทุกคนเลย
ดักแตงแรกนี่นี่
ซ่อนด่างก้อนยังโกนนะทางหน้าปลาซิวเพนวานแห่ ทางนี้ซ่อน ซ่อนเอาจุ้งเอาปลาซิว
ได้กินยังไม่ได้ มีปลากินแล้วบาดนี้
มาดูโพด เนาะ มาดูโพดมดปลากินละ <laughs>
ไม่วอดละมาดูพูด
บ่ได้เจ้าพามาก็มาอะไรแม่นมาพอดี <laughs>
ปีก่อนจะนั่งเนี่ยปีจับก่อน
<laughs>
นางไอ้พี่หามนะ มันมีน้ำล่างเลยลูกเอ้ย
นั่นได้ละเด้
ปลาดุก
ก็คือปฏิคันก็ได้
ดุกน้อย
เฮ้ยหางเงี้ยหางงาง
เก็บ
ไม่โลกิตมนี่พลด
จะแลขี้โตพี่จัก
บ่ป่าเลยนะ
ปลาดุก
มีพันมันจะ
<laughs> พี่เลิศอะ
อันนี้
ปีกหลายนะย่านแต่กว่าจะ
ก่อนไม่ก่อน
ถึงจะไปนั่นนั่น
<laughs> ไล่จุ้งได้จ้ะ <laughs> เอาด่างซ่อนจุ้งซ่อนปลาซิวทุกคน
อ๋อแต่คือไปชูไว้แล้ว
ซ่อนก็ยังไม่ลงไปซ่อนอยู่ มันนักปลาเปล่า
อยู่คนไหม อยู่คืนนะ
อยู่หน้าก็ไม่ได้อยู่หลังก็ไม่ได้
รู้แล้วไปจัก
ไล่ก็บอกไล่
ไล่ยังเอาขึ้นมา
จำเป็นเป้งเป้ง
หืมน่ะปลาถือเด้
ปลาคอยสิยันอ้อเด้
ห้าแล้วบอกว่าเราจมนะ
โก้
เฮียยังมีท่าน
ตรงตรง
เอาอะไรเอาเอาก่อนเอานี่
อันนี้เปล่า นั่งไว้
ก่อนก่อน
ถือดิบ่
เพิ่มยกเด้อแก่แล้ว
อืม
ไม่เทิงพี่บ่
ตีนมันขึ้นมาพี่ก่อน ปล่อยไปที่อยู่นี่เลย
โหปักลายนึง มีอยู่บ่เด้
บอกปิ้งหมด
โอ้มีอยู่ได้
คุกแม่
เชื่อทางขี้เยอะนะบ่
เออก้อยกินมดนี่คักเลย
เจ้ากินผู้เดียว
ไปซิวทั้งนั้น
ฮะ
เอาเหอะ ใช่งมเฮนี่บ่
มาเก็บกุ้งเก็บปลาซิวน้อยทุกคน
เออเออพูดยังได้บ่
มันเห็นเออเออสั่ง
หมดแล้วเนาะ ไม่คักแน่
โอ้ไปที่น้ำไม่โค้ยเลยมือเยอะ
ปลาเพิ่นนะปลาขาว
เออคู่คู่ โอ้ย
ปลาขาวคือปลาเนาะ
ป่าไม่กระปี
บิงก็เก็บเอา มีมานปลามานปูเพิ่นเรื่องวันนี้ นี่ได้หั่นได้
จับ
ปิงจับบ่ ปิงหลายครับ อืม
มีอยู่ตัวนึงตัวนึง
ข้อชอดดาข้อชอดแบบนี้
เจอเลย ฮะ ข้อถือไปแล้วนั่น <laughs> เสียวน้ำนาเนี่ยนะ
ชาวยิก ตีคืนนี่
งานได้แล้วปลาดุกเอ้าเอ้าเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไรอะไรอะไร เพื่อเล่นไหวกันหรอ
เอาไหม
จับมาทำไม
ปลาหางคาดนะฮะ
ปลาดุกอีนะ
ปลาหางคาดแต่ก้อนนี่ผาพันแน่
ปลาดุก
ได้กินแกงปลาดุกแล้วมันนี่
เนาะ
หืม ใส่ได้กินปลาแห่ได้มื้อนี้ทุกคนเลยซ้อนจุงกับมันบีทึ กะย่านละซ้อนนะซ้อนลงไปซ้อนก็มันบีทึทุกคนเลย จุงก็คือสิหมดแล้วล่ะทุกคนแต่ ซุ่มผู้ชายเขาเจ้ายังได้อันปลาดุกแล้วก็ปลาคอแล้วก็ แล้วก็อัน ซ้อนอันเอาอันนั้นซ้อนก็ได้อยู่ทุกคนเอาแยง เอาแยงนั้นซ้อนก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่ได้ทุกคนเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ละเดี๋ยวน่าไปซื้อขึ้นเอา รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายทุกคนนะเพราะว่าปลามันก็เริ่มหมดแล้วมากินตลอดปีนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มานี้นะ ฮ้อน ฮ้อนแดดทุกคน ฮ้อนแดดฮ้อนแดดพาเดี๋ยวขึ้นเลยได้ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าก่อนนะ ป่าอัน ซ้อนแล้วก็ ป่าเหมันสิได้หลายสำเร็จเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งป่าก่อนโอ้ได้อยู่ได้ทุกคนเลยนั่น
ลายพร้อมได้สามช่อ
ปลาซิวแล้วก็ปลาดุกปลาโคทุกคนปลาแห่เขาเจ้าตึกนี่ซ้อนเอาได้ปลาซิวน้อยเดียวนึงทุกคนถือว่าพออยู่พอกินอยู่มื้อนี้กะ
ที่เหลือถงพักเมื่อกี้นี่ก็เอาไปยังไง
ได้ละไพ่
เพราะว่าปลามากินตลอดมันเริ่มอยู่หมดเลยทุกคนเลยนั่น โอ้
ค่อยเลย
อืม
แกงปลา
ให้เมนูแกง
แต่เยอะเอามากินเด้อเฮิรนก็เอามากินแกงเชื่อบ่พักบ่พักกับหลายๆนะฮะ
บ่
แกงโลดพ่อค้าแกงโลด
อือแกงปลาดุกเสื้อปลาคะแซ่บเลย
หักหักหักอันนั้นเม็ดแล้วทีนี้
ยัง
มันไปหางเง
โอ
ตัวยังก็มีได้
งได้
้เห็นวิกอะ
รับรถนะยานไปดิ
เดี๋ยว ขี้ต้มพ่อที่ขี้ต้ม
เอามือประคอเสื้อครับปลาดุกตอด
เอาเพลเซอร์กับเซอร์เด้อ
มันในโต๊ดเลยสิ
มันได้โตดเลยเจ็บปะนะ
โต๊ดนุกัดดิ
เด้ลูกหลามเป็นเด้เป็นเป้า
ตอนปลาจิ้วนะ
ป่าพอดีแก่
ยกไปบอกเจ้าซอนอีกเจ้าบีซอน
โย่พอวอดไปเยอะ
ไปว่าเยอะ ค่อยสิกินเองเด้อ
แซ่บบ่โผไปกินน้ำกะ
อีวงเยอะอีก
โอ้กินนั่งกระดังเผา
โผไปกินน้ำกินเองแซ่บบ่
มันลืมเลยดิ
ยังโผไปกินน้ำนี่แซ่บบ่
เอาเฮ้ยอันนี้เอาไปจี้เฮ้ย
เอาสิ
ปลาปลานี่ก็มีเงี้ยงกี่เดียว
ปลานี่หลายอยู่โหยนะบ้านเขานะ
ปลานี่ก็มีอันนั้นกี่เดียว
จะปรากฏนะ
เงี้ยงมันแห้งเป็นย่าง
เขาลงบ่
เป็นเหรอ ขาน้องเขาลงคู่มือ
ได้บ่
ลงไปดับเอา
เลิกบ่
ได้เลย คลองเขาเอานะ
เลิกบ่
ฮักอยู่บ่ตัวนี้นะเฮ้ย
บอลเลอร์อันนั้นกะ
เลยไปเลยมาอยู่
จะเจ็บหูไปเลย
โอ้
บอลเลอร์ตื้อกะตื้อ พูดแล้วเดี๋ยวดี
ยงพุ่นก็เอาเดียวก็จบเลิง เนาะ
เจ้ยอีนั่นว่าอยู่คืนจ้ะ
หืม
อีฉันว่าว่าอยู่คืนไม่คืนจัง
จักฟังไปนี่นะ
อืม
ลูกมันจะเป็นให้
เอ็ดเพิ่นนี้นะแกงบ่
ถามนี่ชง ส่งเอกสารลงไปกลุ่ม
อืม
นี่เบิร์กนั้นนะใช่ไหมตัวนั้น
ลายโตอยู่ได้น่ะ
พอจะได้กินมื้อนี้ จะได้มือกินตะเฮินเนาะพอจะได้กินกระปะ
ตอนได้กินกับปะ
กินกับที
ใครจะได้ลูกเมฆก็มานะมื้อนี้
อืม
<laughs>
เสียงอะไรวะ
มีท่านในนั้นเนี่ย <coughs> มันเลียวอัน เอาล้างอีกดีหนึ่ง
ดินยังกาบๆอยู่ ล้างลำอีบ่นะ
อืมไข่
เทไว้เนาะ แกงปลาดุกเสื้อปลาคะนะแซ่บเลยข้าวน้ำมักกิน
กูเสื้อบ่เซน้ำเกลือบ่
เอามา
เซ่บ่
เอาเซให้หมดมันออกละ
แซ่ก็แซ่หู เชฟบ่น้ำเกลือนะ ล้างลำอีนะ
อืม ให้มันเข้มเลย ตำเจียวพอจะเกยเด้อ
ต้องฟังอาการมันก่อนเนาะ
อืม
ช่วยมือก่อน
แมงข้าวมันนี่เด้
มืออ้อเนาะ
เออเห็นชุดแม่รถได้บัดนี้ช่วยไปเชื่อ มึกมีมีเลยเว้ย
เดี๋ยว
เออลงนั่นแหละ แกงปลาใส่ผักชีลาวมื้อนี้
<laughs> เป็นขี้ไทยบ่
บ่ผักชีลาวก็ว่า
<laughs> ขี้ลาว ว่าบอกขี้ไทยได้นี่ได้
ยกไป
กินแต่ปลาพอแล้ว
เป็นลูกกับโจ้สองบอน
เถอะไปเลย
น้ำแกงอะไรใช่ไหม
ถึงหมอรถ
ป่าน้อย
ปลาลาย
ถึงหม้อบ่
อืม
เติบ
ชุดเม็ดละบ้าง พอ
เชื่อนะปะขายหนูเชื่อรถเด้อ
เสื้อมันหอมเนาะ
อืมเชื่อรถ
เซอร์
ได้เชื่อปะขาได้ผักชีได้
มีพอมีกินแล้วแล้วก่อนวะ
ก่อนไปกินมาก่อน
มีมักบ่
พี่ล้อมีเยอะ
เออ
พี่ล้อมีกินได้
ปะขายได้
อืม
เออครับพี่
มีเซอร์
เออครับพี่กินเลยย่า
พ่อก็มีมากคนเลยมีเซอร์
งามแต่บ่ไปกินปะขา
<laughs> รอปะโท ปุ๊บ นี่ปลาเนาะ
อืม น้ำหอนยังเอาปลาลงบ่
อ่ะน้ำน้ำพ่อจะเอาปลาลงไปแก้ข้าวดิ
ข้าเจ้าใจน้ำหอนแล้วมันพ่นแล้วมือจุ่มมาก่อน
ไปแม่มือเจ้า
โอ้หน้าเอาจุ่มก้อน
มือเจ้าลงรถ
ลูกน้องจะเอาตำหลัก
เตอทุกคนนี่ตอนนี้หม้อกระพดแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้เอาปลาลงแล้วบัดนี้ทุกคน
ไม่ได้น้อง ไม่ได้ก้อย ยกมันมาน้องไปแล้ว
ว่าคำถ้าหม้อพดหรือว่าหม้อฮ้อนเนี่ยเอาลงนะมันสิบีข้าวทุกคนในปลานะ
บ่เคย บ่เคยชุกใช่ไหม
บ่มันคือคือ
อื้อหือผลแห้งอันนี้เนาะ
เดี๋ยวเอาปลาลงก่อน
ทิมลงรถ
มาดอที่นู่นสิ
ถือหน้าจ้ะ
ถือนาลูกเผลอใครได้ได้หรอ
บ่าหน้าเฮาพีหากะดีนี่
โอ้ไข่อะไรไป
หนุ่มความดีเลยเนาะปลาน้อยแต่นั่นแต่ละเป้ยไว้
พักได้ใช่พี่เชื่อบ่ผักชีลาวนะ
ผักชีลาวเชิญเลย
ทาอยู่โป่งเพล
ดับไปก่อน
เอาตัวผดแห้งอะไรทุกคนไอ้ เดี๋ยวจะน้อยเอาผักลงนะล่นก่อน ล่นให้มันสุกก่อนโอ้ย ถ้าอยู่ปงยังเอาผักลงทุกคนไอ้
แซ่บไอ้
มีมาเล่นพร้อมอันนี้
ตำกุ้งตำก้อยปลากระแซ่บ
ผดแห้งอะไรนะ
ใบมะกอกอ่อน
ปลัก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 
เอาผักลงแล้วบัด
ดมก้อนเชื่อแล้วล่ะพอดีชีชมจังหน่อย
แค่นั้นอีบอก
เออ
ซื้อกันกูเหนียวแท้
ชมจังหน่อยพอดีแล้วล่ะ
ดำในน้ำดำหน่อย
ดับบ่
ยางมันบ่
มันก็ตำกุ้งก้อยแซ่บ ก่อนแม่สอนกุ้งยา กุ้งกับยา
จุงเขาเอาหมดแต่หาก้อนผู้หมดล่ะ
มามากินอาหาร
หาก้อนนี่คนมาหลายอะดิ
เฮ้ยป้าน้อยพี่ล่ะ
ป้าโต ซื้อเบอร์ผักซื้อไปเลยแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน พดแห้งไปที่เรียบร้อยแล้วได้ เดี๋ยวสิได้ป่งไปตักแกงกินข้าวก็ไม่ได้มากินข้าวอยู่หาอยู่หน้าในพานปลาซิวทุกคนเลย แกงป่ารอบนี้ได้แกงรอบก้อนนี้ก้อยรอบนี้แกง อ่าติโต พดคักได้ใจแห้งทุกคนเลย
โอ้จะไม่ลาแต่ผลฮอด เคยฮอดคือ
เลย ลูกเคยลื้อละ
คนหนักก็ได้
ชมดาแล้วพี่
พี่ใดจะจ้ะ
ไปเซ่
เสียวน้ำได้นะ
รู้ละ
นั่นแหละเขาบอกอยู่อ่าตัวสีสันน่ากินแห้งทุกคนแกงปลาดุกปลาคอใส่ผักบัว ล่นให้ปลาหมุนก่อน
มาก่อนที่เขานะ ตอนนี้บ่ เอาเลย
แบบนี้นะ
นี่บ่
แฮบแฮบ
ไปดีกับก้อยกุ้งมืออื่นก้อยปลามืออื่นบ่
เออกินกล้วยป่า
แรงบนตกฟาดนำก็งวยเลย
กินชวาอึ้งเลย
คอยเลิกก็ของคอยก็
อ่าแล้ว
เอ็ดเพิ่มเอ็ดเพิ่มไหม
โหมันคือคอยเด้อ
มักโหว่าผู้ชายกะ โอ้
โหป่าเฮ้ยมา
มันยิงได้โหได้
ว่าผู้ชายว่าเยอะกลมึงไปกินแล้วกดป่าก้นเป็ดจะเออมักกิน
ก้นหมาเลยค่ะ
คนมาเจอไอ้กอนเพรียว
ทอดก้นหมายละคำทำก้นข้นบ่นั่น
ตอนนี้มืดฝนมาแล้วทุกคน
กิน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 
ปลากินข้าวทิ้งมาชั่วโมงเลยเดี๋ยวนี้
มีอยู่เด้อ เห็นพระลามีอยู่เด้อพี่เด้อ
มามามา
อืม
เครื่องหม้อได้นำมันได้
ของอยู่ของกินเรียบร้อย
มีแต่น้ำตอนบ่มีมันดินดินดุน
แกงปลา โค
ว้ายความแล้ว
ปลาดุก
โอ้
ยาดอกคำนำนำพี่ก็มี
ใส่ผักบัว โอ้เสียงฟ้าดัง กินได้ มีอิ่มได้ กินเมื่อหาโคมไปก้านอึ่ง
ปลากระตักแล้วแล้วมามาทุกคนกินข้าว
มาแล้วมามามา
อืมแซ่บ
เทง
มามามา
มาแต่มือกะกายมากินแกงปลานั่นตาไปซี่อยู่พี่เพิ่น
มายากได้
จะล้มเรื่องครับ
เว้นโต๊ะอยู่ครับ
เห็นละปลาใหญ่นะ
เอา
ให้เป็นโหมัน
ย้ำเมื่อพ่อ
เอาเป็นเอาเป็นคนมากินโห
ดูบ่ถึงตอนก็ได้
เอา
ฮ่าเอาขึ้นอีล่ะคนรถ
นะ
เยอะเยอะโอ้ เยอะโอ้บ้าน
เจ้าโหมันก็เฮากิน
เออโตมันมีเอา
ลงเพื่ออย่ามาละตู่
เออเมื่อ
สบายแฉะอ่า
โตขึ้นมา
อืม
อ่าโหโตโห
นี่โหหลายๆนะ
เอาทุกคนตอนนี้ส่วนกากินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยวันนี้ก็มากินปลาอยู่อันหน้าในผ่านปลาซิวคือเก้าทุกคนมื้อนี้กินเนี่ยแกงปลาเสื้อผักโบแต่ไม่ได้อันเอามือเฮิรนเนาะทุกคนเพราะว่าปลามันได้น้อยนะเพิ่นเอารอบสุดท้ายทุกคนเพราะว่ามันตึกก็บ่ได้เนาะ ก็พอแต่ได้อยู่ได้กินนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้สอนก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำละขอมกกับใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมในคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอสอนใหม่เด้อสบายดีสวัสดีบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสิได้เมื่อก็มานี่